สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมเจอคุณลุงนักปั่นนะครับผมวันนี้ทางผ่านนอกจากอบตเอ้ยอบจตราดนะฮะก็เลยชวนกันมานะครับ คือเขาจะกลับบ้านที่ตลาดแล้วนะส่วนผมเนี่ยระยะทางยังอีกไกลนะครับ เนี่ยฮะเสือหมอบนะครับรถใช้อย่างเฟี้ยวเลยนะฮะ เป็นสไลด์นะฮะตัวนี้ นี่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 
นี่ครับมีนี่ครับไม่ได้จริงนะ
นี่นะครับ เดี๋ยวขยับเข้ามาหน่อยครับเสียวรถเสียวรถ เสือหมอบ Specialized รุ่นนี้อะไรครับเนี่ย
อะไรไอเอลซ่า
เอลซ่านะฮะโอ้โห
ตัวแรกเนี่ย
อันนี้ก็เอามาแต่งเพิ่มเติมเนาะ
ได้
ใส่เป็นสแลมนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะฮะ
แล้ว หมดเลยหมดเลยได้
หมดเลยนะฮะแล้วอันนี้ใช้ล้อของอะไรครับเนี่ย
อะไร ทุกอย่าง
เหรอ
แต่ก่อนแรกๆจะเป็นขอบเล็ก
อ๋อ
นี่ไปเป็นขอบใหญ่ลงแฮนด์ลงระบบขับเคลื่อนใหม่เพิ่ม
ครับ
อะไรอีกก็เยอะ
ครับครับ
รวมแสน
ฮะร่วมแสนเลยเหรอ
ใจมันรัก
ใจมันรักเนาะ
ทำไงได้
แม่บ้านไม่ว่าก็ไม่เป็นไรอย่าให้เขารู้กันแล้วกัน
ยายนี่อย่ามาได้แตะของแพง ขี่ไปขี่บิ๊กไบค์ไป
เออ ปั่นจักรยานทำไมมันเหนื่อยเสียเงินเป็นแสน
มันเหนื่อยปั่นจักรยานมันเหนื่อย
เออ
รถแพงแต่แรงก็พอใช้ได้
ใช่ รถแพงแรงไม่มีก็ว่าอีกนะ
ก็ว่า รถแพงเฮ้ยอะไรวะขี่รถแรง
สู้รถไม่แพงแรงไม่มีก็ต้องพอกันที่แต่ว่า
ไม่รอด
เออ <laughs> สนุกสนุกนะครับตอนเช้าๆนะครับ
ตัวหรือยังไง
ครับ แต่หลักๆเลยนะทุกคนผมบอกเลยรถจะถูกจะแพงนะครับขอแค่เรามีแรงไว้ก็พอนะครับบางครั้งรถแพงเนี่ยนะฮะมันแพงที่อะไหล่ก็จริงนะครับแต่ว่าแรงไม่มีมันก็เท่านั้นอ่ะเหมือนว่าคุณ
ใจด้วยใจด้วยใจ
ซื้อมาแล้วมากักไว้อ่ะนะครับสมมติว่าคุณมีแรงอยู่ 100% เนี่ยไปทำงานเบาอ่ะมันก็เท่านั้นนะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ